โอ้โห ยากไปปะวะ โอ้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pong's Playground นะคะ
โอเค อันแรกนะคะ ต้องอยู่ เอ่อ เลยรั้วไปทางขวานะคะ รู้แล้วว่าตรงไหนนะคะ โอเค ถ้าลงอันนี้ก็จะได้อันนี้นะคะ โอ้ย ทำไมทุกคนเล่นกันเก่งจังเลยนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ลงลงนี้นะคะ เอาแต้มตรงกลางนะคะ เอ้ย ถ้าตรงนี้จะได้แต้มคืนปะ แล้วก็ได้สองนะคะ มีให้เลือกระหว่างอันนี้กับยังไม่พาสใจเย็น อย่าให้มันเอาอันนี้ได้ก็พอนะคะ อันบนนะคะ มีอันไหนหนึ่งแต้มที่ได้แต้มเยอะๆไหม ไม่มีอีกนะคะ อันนี้แล้วกัน เชี่ย การ์ดอะไรวะนั่นอะ ตอนนี้เราแปดห้าสิบสามแต้มนะคะ โอเค ชนะนะคะ สิบสามต่อสิบนะคะ เกือบไม่ชนะเหมือนกันนะคะ แสดงว่าน้องคู่นั้นเก่งมากเลยนะ ได้ชีว่านะคะ เมื่อเล่นนะคะ จะปล่อย Diamond Dust Power สองสี่หกมาในช่องว่างนะคะ
You're a kid?
นายเป็นเด็กเหรอ
Well, duh.
ใช่สิ
It's just how this place is. I don't know if it's 'cause of the reactor out there or what,
ที่นี่เป็นแบบ นี้แหละ เพราะว่า reactor นะ คะ
but hanging out here turns you into a frog.
นะ ก็ทำนะ เล่นที่นี่กลายเป็นกบได้นะ คะ
Who are they? Not Shinra, I hope.
หวังว่าไม่ใช่ชินลานะ คะ
Oh no, we're definitely not.
ไม่ไม่ไม่ เออ
Help us!
ช่วยด้วยนะคะ
Come on, Cloud.
ไปเร็วเขา
Ribbit? Tifa!
ตีฟ้ากลายเป็นกบไปแล้วนะคะ
Tried to warn you!
บอกแล้วนะคะ
Like I said, hanging out here turns you into a frog!
นะพออยู่แถวนี้จะกลายเป็น กบนะคะ
But don't worry, all you gotta do is start thinking like a frog, and you'll be fine!
ก็คิดให้ เหมือนกบนะคะ แล้วก็จะโอเคเองนะคะ
Ribbit, ribbit.
Ribbit.
เออเฮ้ย จริงเด็มอนเลยไหนอะอ่ะใช้ ability ได้ป่ะ Refog คืออะไรอะอุ๊ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย นะอ๋ออ๋ออ๋อ นี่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 เดินได้แล้วอ้าเราก็ต้องอยู่ข้างในข้างในหน่อยเด้เราไปวิ่งข้างนอกเราก็เสียเปรียบเด้เออเชี่ยกำลังคิดว่าถ้าไปฝั่งนี้จะ work ปะไปฝั่งนี้ไม่ง่ายกว่าเพราะมันกลับหัวกับชาวบ้านอะแล้วก็หลบ เอ้ยเชี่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 ยมีขยับได้ด้วยว่ะเฮ้ยตื่นเต้นอะแป๊บนึงฮะแย่แล้วกดไม่ทันอะฝั่งแอลอะ เอ๊ะ ได้แรงฟรีนะคะ น่าอายจังเลยอะ X สามเหลี่ยม X สี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยมนะคะ โอเค X สี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยม โอ้
What are you doing?
ทำไรอะ
Stay back!
ถอยไปนะ
We won't let anyone harm the captain.
ไม่ให้ใครทำลายกัปตันนะคะ
Rest assured, we won't hold back.
เฮ้ย
Fine. If it's a fight you want,
ถ้าอยากจะ สู้นะคะ
you got it.
ก็สู้กันมา แพ้ไปไม่กี่วิอีกแล้วอะโอเคนะคะ เราจะลด difficulty แล้วนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหนสักทีนะคะ ดาบมา ดาบแพ้เกาะนะคะ ส่ง Elite Enforcer ไปก่อนเลย เขียวแพ้ดาบนะคะ บอสมันเปลี่ยนไอ้นี่พลังตัวเองได้ไม่น่าล่ะ เฮ้ย ตัวนี้มาจากไหนวะ โอ้ เกือบไม่ชนะเหมือนกันนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คือถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะลูกบอลอะ อย่าชนแท่นก็พอละค่ะ ปวดมือชิบเป่งเลยอะ โอ๊ยปวดมือมากปวดมือมากปวดมือมาก ปวดนิ้วอะ เฮ้ยความเร็วตกว่ะ โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้เมื่อกี้มือลั่นนะคะรอบแรก อ๋อ เจ็บนิ้วโป้งมาก ใครมาคิด Minigame นี้ฟะ
Now, begin!
อ้า แล้วทีฟ้ากับเอลินรู้ได้ไงว่าต้องทำอะไรอะ
Not good enough.
เฮ้ยโค
I'm not laughing, troopers.
อ๋อต้องปล่อยให้ตรงเวลานะคะโทษที อะไรกันวะเนี่ย อ๋อนี่ไง
All right. Everybody ready?
<gasps> ทุกคนถ่าย
Oh, perfect timing, Captain. Would you mind taking the picture so I can get in there?
เออ ต้องถ่ายรูปให้เฉยเลยอะ
Whenever you're ready, sir.
เฮ้ยใจเย็นดิ โอเคโอเค เอายืนขึ้นมาทำไมอ่ะเธอ
Thanks a bunch. Oh, wow. This is... This is really something, sir.
Break time's over, people.
มันมันชมหรือมันด่าเราวะ
The parade's about to begin. Follow me.
Yes, sir!
เขาพี่คนนั้นเขาอยู่ดีลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ เลยไม่สวยเลยอ่ะ เขียวเขียวม่วงน้ำเงินน้ำเงินเหรอคะ ก็คือไม่มีสีเหลืองเลยเหรอะค่ะ โอเค เขียว เขียว ม่วง โอ้ยมันเป็น difficulty สามดาวหมดเลยเราจะเล่นได้เหรอตัวเอง <laughs> เราว่าเราเล่นไม่ได้นะ
Troopers of the seventh Infantry, make us proud.
โอ้โหโอเคนะคะกดดันมากๆเลยนะคะ
Left face. Formation change.
They're doing quite well. The captain needs to rally his troops.
เดี๋ยว สองอ๋อกดค้างใช่ไหมลืม
Is something wrong? That's unfortunate.
Final sequence.
เดี๋ยวนะ
Begin.
เดี๋ยวนะ ตื่นเต้นอ่ะ
They're not in step.
เออ
This is looking promising.
ตื่นเต้นอ่ะแป๊บนึงนะ
What a performance! That practice is paying off. Oh, that's going to cost them. I'm not sure they know what they're doing. That concludes the first part of today's performance by the seventh Infantry Drill Team. Our judges are currently tabulating the votes from you, the viewers.
โอ้ยเดี๋ยวนะ
And here they are now.
ตื่นเต้นอะกดไม่ถูกเลย ลืม
Based on that, the seventh is off to a solid start,
สีเหลืองคือกด ย้ำๆถูกไหมแล้วก็
but can they build on this beginning?
สีเขียวคือค้างโอเคเราจำผิด
Let's see what they do next.
<laughs> เราจำปุ่มผิด
Drill team, halt! First sequence, begin!
It all looks a little stiff.
อ๋อกดผิดกดผิดกดผิด
They don't seem very coordinated.
อ่า กดค้างอะยากอะเอากดไม่ทัน
Formation change!
อ๋อผิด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 
Do they seem a tad nervous?
ตื่นเต้นจริงค่ะ
They did practice, right?
ใจร้ายอะนักข่าวอะ
It's good, but they can surely do better.
Final sequence, begin!
It all looks so effortless.
ปุ่มโฮกดยากอะเราปล่อยไม่เราปล่อยไม่ถูกเวลา
Such excellent direction. Maybe they're still warming up.
อื้อ
And with that, the seventh Infantry concludes the second part of their performance. As ever, our judges have been busy tallying all the votes we've received. So let's take a look at the results. Clearly, there were a few moments when they weren't quite in sync, but the captain mostly kept his team on track.
โอ้ย
Here's hoping they're setting the stage for an impressive finale.
เรา ว่ากดค้างอะยากเพราะเราปล่อยไม่ค่อยถูกจังหวะเลยอะ
Left face. Formation change.
So far, so good. Their movements are so crisp and clean.
And march.
เฮ้ยน่ากลัว
I can't take my eyes off them.
โอเคโอเคโอเค
Practice makes perfect. You're watching history in the making, folks.
Drill team,
They're in perfect sync.
halt. Drill team, shift.
It all looks so effortless.
อ่ะกดผิดกดผิดกดผิด
Is something wrong?
Final sequence. Begin.
Solid work. Such excellent direction. That practice is paying off.
อ่าไม่รู้อาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ
And with that, we've reached the end of the seventh Infantry's performance.
Talk about a show.
Sorry about that.
For the final time, the judges are tallying the votes from you, the viewers.
ไม่ถึง หรอกดูดิ <laughs> ไม่ถึง
And now, let's see the results. Listen to that crowd. Judging by this response, it's clear that Midgar's seventh Infantry has made a lot of new fans.
อ่า
There's no denying it, folks. That was a performance for the ages. Coming up next, the moment of truth for our competitors.
ไม่ถึงได้เก้าหมื่น
Which team will take home the commendation?
กว่าเอง
Stay tuned to find out.